วันนี้ก็จะมารีวิวตัวลำโพง Bluetooth นะครับ เป็น Minispeacker นะครับ โมเดล เอส ดี หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะมี สาม โหมดด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นโหมดเสียบฟังเพลงนะฮะ ก็จะมีสาย ยู เอส บี สามารถเสียบเข้ากับคอมนะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ หรือจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นโหมด Bluetooth ก็ได้นะครับ ถ้าเห็นไฟเป็นสีกระพริบกระพริบนะครับ แล้วกดปุ่ม Bluetooth หนึ่งทีนะครับ ก็สามารถ pair กับ มือถือหรือสมาร์ทโฟน iPad แท็บเล็ต อะไรได้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ จะขึ้นมา Sodo บี ที นะครับ ก็สามารถ pair ได้เลย พอ pair เสร็จเนี่ยสามารถจะรับสายโทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะครับ ก็สมมติว่าเราฟังเพลงนะครับ นี้ฟังจากมือถือนะครับ หรือจะฟังจาก ที เอฟ card ก็ได้นะครับ สามารถปรับโหมดไปอีกทีนึงได้ ซึ่งตัวนี้จะมีปุ่มวางปุ่มกดโทรออกตรงนี้นะครับ แล้วโหมดจะปรับคือปุ่ม M ตรงนี้ครับ อันนี้เปลี่ยนโหมดก็คือกดปุ่ม M ไปมันจะเปลี่ยนโหมดนะครับ อันนี้อาจจะกลับสู่โหมดลำโพง